สวัสดีครับผม วันนี้เอาเก็บความรู้ใหม่ๆมาฝากนะครับ ความรู้ที่หาดูได้ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นความรู้ผมจะนำมานำมานำเสนอแก่ทุกท่านนะครับผมฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอการเลี้ยงจิ้งหรีด นะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดเราก็ ทำไม่ยาก อันดับแรกเราก็คือ ทำบ่อ ทำบ่อจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดเราก็จะทำใช้ อ่าเราจะแนะนำวิธีการทำบ่อจิ้งหรีดนะครับตัวนี้เป็นอ่าเป็น smart board smart board อ่าสี่มิล ตัวนี้จะเป็นเหล็กเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากเหล็กฉากก็เชื่อม เชื่อมเป็นกรอบเป็นกล่อง ใช้เหล็กฉากนะครับ อ่าทำขาทำขาขึ้นมา แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้มันขาเหมือนรองตู้นะครับไม่ให้น้ำไม่ไม่ให้มดมันขึ้นมากินนะครับมามากินจิ้งหรีด เอ่อตัวนี้เราจะใช้น้ำมันหรือน้ำก็ได้ ครับ คือเราทำบ่อเสร็จ ทำบ่อนี่คือการนี่คือบ่อนะครับนี่คือบ่อ บ่อตัวนี้คือจิ้งหรีดที่ทำ ทำแล้วนะครับบ่อแล้วก็ ตัวนี้คือติดติดแผ่น แผ่นพัดแผ่นแผ่นเทปพัดเทปเทปใสนะครับไม่ให้จิ้งหรีดมันขึ้นมาได้นะครับไต่ขึ้นมาได้ นี่ครับผม นี่คือไข่จิ้งหรีดนะครับไข่จิ้งหรีดที่ที่เราเอาไปวาง ไปวางวางรองไข่กับอ่าจิ้งหรีดที่ที่ตัวที่ ที่ไข่เต็มท้องแล้วนะครับ ก็คือเราใช้ขุยมะพร้าวนะครับใส่น้ำ อ่าน้ำเปียกหน่อยๆไม่ไม่แฉะนะครับให้พอพอชุ่มๆหน่อยๆแล้วก็ใส่ขันขันเอ่อขันพลาสติกตักน้ำนะครับแล้วใส่ขันแล้วก็ไปวาง ไปวางที่ ที่บ่อ แล้วก็จิ้งหรีดมันก็จะมาไข่ มาไข่แล้วก็เราก็เก็บมาใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงแล้วก็ เอามาใส่ถุงไว้นี่ตัวนี้คือสองขันนะถุงละขัน นี่ครับมันจะเห็นเป็นเม็ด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 ขาวๆนะแต่เป็นไข่จิ้งหรีด จิ้งหรีดนะครับผมแล้วก็เอามาใส่กระมังไว้ แล้วก็ฝาปิด ฝาปิดไว้นะครับผม ประมาณสักเอ่ออาทิตย์หนึ่ง หรือสี่ห้าวันเนี่ยมันก็จะ ออกไข่มันก็จะคลอดมันก็จะ ออกเป็นตัวนะครับ เป็นตัวแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ตัวนี้ก็คือการเตรียมบ่อ เตรียมบ่อนะครับ เตรียมบ่อแล้วก็เอา เอาไม้ ไม้ไผ่มาวางไม้ไผ่มาวางนะครับ ไม้ไผ่มาวาง มาวางสามอัน สามอันนะครับผม แล้วเราก็ใช้ ใช้รังไข่นะครับรังไข่เก่าๆที่ ไปหาซื้อตามร้านขายไข่นะครับ มันก็จะบางบางร้านก็ขายแพงบางร้านก็ขายขายไม่แพง แล้วแต่ก็มาเรียง เรียงกันซ้อนกันครับ เรียงให้ เรียงซ้อนกันนะครับเรียงซ้อนกัน เรียงซ้อนกันนะครับ เรียงซ้อนกัน การเรียงรังไข่ก็คือมันจะอยู่ในลักษณะ ลักษณะนี้นะครับการเรียงรังไข่เรียงเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เรียงรังไข่ เรียงเสร็จก็สมมติว่าไข่มันออกลูกแล้วนะครับก็เราก็เอา เอามาเทเลยเทในในในรังนี่เลย เทในรังแล้วก็ นี่คือเม็ดเนี่ยมันจะออกลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวมันจะไม่ค่อยขึ้นมากินอาหารนะครับถ้าอากาศนั้นหนาวหนาวเย็นๆมันจะไม่ค่อยขึ้นมานะครับใส่ลูกลูกจิ้งหรีด ตัวนี้ก็คือใส่น้ำนะครับใส่น้ำให้จิ้งหรีดเด็กใส่น้ำจิ้งหรีดก็คือ เราเอาขุยมะพร้าวรองด้วยถาดแล้วก็น้ำใส่ขุยมะพร้าวนะครับตัวนี้ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเราก็ซื้อตาม ตามร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับมันจะเป็นถุงถุงประมาณนี้นะครับ ถุงประมาณนี้ ขุยมะพร้าว แล้วเราก็ซื้อมาประมาณสามถุงร้อยนะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราก็ แล้วก็มาใส่ ใส่แล้วก็เลี้ยงให้อาหารนี่คืออาหารนะครับ อาหารจิ้งหรีด ก็ ใส่ใส่อาหารไปเลย ใส่อาหารเข้าไปเลยครับ ตอนนี้จิ้งหรีดเด็กไม่ต้องให้มากนะครับไม่ต้องให้เยอะ นี่ครับจิ้งหรีดเด็กมันอากาศเย็นมันจะไม่ค่อยขึ้นมานะครับ อากาศเย็นๆมันจะไม่ค่อยขึ้นมาตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ การปิดฝานะปิดฝาก็คือเอามาเอาเหล็กฉากเอาเหล็กฉากขึ้นมาแล้วก็นี่จะมีเหล็กแบน แล้วเอา มุ้งเขียวนะครับมุ้งเขียว เอ่อยาวประมาณกว้างกว้างประมาณนักเมตรห้าสิบ ซื้อไซส์ประมาณเมตรห้าสิบยาวเราก็ตัดตาม ยาวเราก็ตัดตามบ่อความยาวบ่อเลยนะครับ คือแผ่นเอ่อเอ่อรังเนี่ยรังจิ้งหรีดนี่ก็จะอยู่กว้างกว้างเมตรยี่สิบ ยาวสองเมตรสี่สิบมันจะ มันจะเข้าไซส์ในลักษณะ เอ่อแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน แล้วทีนี้ เราก็ใช้ ใช้เหล็กฉาก เหล็กแบนเนี่ย เหล็กแบนเนี่ยมามาแนบแล้วก็ใส่คลิปหนีบ หนีบเข้าไปเลย ไม่ให้จิ้งจกไม่ให้ไอ้จิ้งเหลนเข้าไปนะครับ อ่าไอ้พวกจิ้งชอบชอบเข้าไปไอ้พวกตุ๊กแกชอบเข้าไปกินนะ นี่ครับผมนี่การให้น้ำนะครับให้น้ำ ให้น้ำนะครับให้น้ำ ให้น้ำ ให้น้ำมาดูการให้อาหารให้อาหารนะครับให้น้ำ ให้น้ำแล้วก็ เราก็ให้ไปเลยให้อาหารให้ไปเลย ให้อาหารแล้วก็ เอามา ก็ ใส่นี่ใส่เนี่ย ใส่ตรงเอ่อมุ้งเขียวเลยนะครับแล้วก็ลูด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 ให้มัน ไม่ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างนะครับผมมันก็มันจะไปกองอยู่ข้างล่าง จิ้งหรีดก็จะขึ้นมากิน จิ้งหรีดก็ขึ้นมากินนะครับ ขึ้นมากินแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปเลยนะครับใส่ตามเออจะมีถาด เอาเศษเศษพวกเอ่อสมาร์ทบอร์ดมาวางข้างใน เศษเศษพวกสมาร์ทบอร์ด นี่ครับคือเศษสมาร์ทบอร์ดประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเอาอาหารใส่ ไอ้ตัวนี้คือน้ำนะครับน้ำน้ำให้อาหารจิ้งหรีดเล็ก โอเคน้ำให้อาหารจิ้งหรีดเล็ก มันมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้มันก็ไซส์อีกไซส์หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ เอ่อ น้ำนะครับน้ำที่จะให้ จิ้งหรีดนะครับ ตัวนี้อาจจะเยอะหน่อยเพราะมันตัวโตแล้ว อันนี้คือการเตรียมเตรียมไข่เตรียมรังนะครับเตรียมรังพร้อมไอ้พวกนี้ขายหมดแล้วครับขายหมดแล้ว ขายหมดไปแล้ว ขายหมดไปแล้วสองลังพวกนี้เตรียมขายนะครับเนี่ยเตรียมขายแล้ว เตรียมขายนะครับผม นี่คือจิ้งหรีดใหญ่นะครับจิ้งหรีดใหญ่ จิ้งหรีดใหญ่เราเอาคลิปออกกึ๊บ กึ๊บจิ้งหรีดจิ้งหรีดใหญ่แล้วนะครับ จิ้งหรีดที่มันใหญ่ไปแล้ว จิ้งหรีดใหญ่นะ ตอนนี้ก็ใกล้ออกปีกแล้วตอนนี้ก็ก็เยอะหน่อย จิ้งหรีดใหญ่แล้วนี่ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มแล้วประมาณสักสองอาทิตย์ก็ ออกตลาดได้แล้ว ตอนนี้ออกได้แล้วครับแต่ว่า จะออกช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับมันอากาศหนาวมันจะไม่ค่อยขึ้นมาแล้ว นี่จิ้งหรีดโตเต็มที่แล้ว พร้อมมันจะร้องอีดีดีแล้ว พร้อมที่จะออกไข่เพราะออกขายแล้วครับเราก็จับขายได้เลย บางคนก็มาซื้อไปใส่เบ็ด ซื้อไป ดักเบ็ด บางคนก็ซื้อไปคั่วกิน นะครับผม เราจะให้ดู ดูการให้น้ำจิ้งหรีดใหญ่นะครับ ให้น้ำจิ้งหรีดใหญ่ก็ไม่ยากนะครับ คือเราใช้เราจะใช้ถาด ถาดรอง ถาดซื้อจากเซเว่นนะครับ จากเซเว่นหรือว่าตามร้านขายของพวก พลาสติก มันจะมีขายนะครับ นี่คือ อาหารน้ำจิ้งหรีดใหญ่นะครับน้ำจิ้งหรีดใหญ่ นี่คือน้ำจิ้งหรีดใหญ่ตัวนี้เป็น เอ่อเป็นแก้วพลาสติกตัวนี้ถาดรอง แล้วก็ใส่ตามนี้ เราต้องเจาะรูนี่ด้วยนะครับมันจะมีเจาะรูสองฝั่ง รู รู รูเอ่อ รูที่จะใส่น้ำครับ เพื่อให้อากาศ เพื่อให้น้ำไหลออกมา ถ้าไม่มีรูน้ำมันจะไม่ไหลออกมานะครับ ตัวนี้แดงๆนี่ก็คือเป็นอาหารอาหารเสริมจิ้งหรีด อาหารเสริมจิ้งหรีดนะครับ อาหารเสริมจิ้งหรีดนะครับผม ผมให้อาหารเสริมนะครับ จะได้โตไวๆได้ตัวแข็งแรงนะครับ นี่ครับผม มันหน้าอากาศหนาวมันจะไม่เข้าเข้ามา มันจะอยู่ในซอกในหลืบนะครับ ปกติถ้าอากาศร้อนมันจะเยอะเต็มเลยนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในหลืบนี้นะครับ อยู่ในหลืบ อยู่ในหลืบ นี่ นี่นี่มันมันอยู่มันจะประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้า ทำแบบว่าตัว ตัวนี้ก็คือมันหิวมั้งหิวอาหาร อ่า ยังไม่ได้ให้อาหารตรงนี้ ทารังนี้ยังไม่ได้ให้อาหาร มันก็เลยขึ้นมาหิวหาอาหารกินนะครับ ผมยังไม่ได้ให้อาหารมัน แต่ตัวนี้มันอิ่มแล้ว มันก็ลงไป กินแล้วมันก็ลงไปข้างล่าง มันก็อยู่ตามตามมุมเนี่ย มันก็อยู่ใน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 รังไข่นะ มันก็อยู่ในซอก อ่า ครับผม ตัวนี้ก็ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ ใช้ก้นก้นนะครับ ใช้น้ำมันนะครับรองก้นนะครับ ตัวนี้ใช้เหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องแทนเหล็กฉาก แล้วก็ใช้เหล็กแบน เหล็กแบนเชื่อมตั้งขึ้นมา แล้วก็ เอาเวลาเอาใส่แล้วก็ใช้เหล็ก อ่า ใช้เหล็กแบนทาบอย่างเงี้ย ทาบอย่างนี้แล้วก็เอาเอามุ้งเขียว แล้วก็หนีบมุ้งเขียวครับ แบนสองสองเส้น แบนสองเส้นนะครับ ทาบปุ๊บ ทาบใส่กัน ทาบใส่กันครับ อ่าโอเค ตัวนี้ก็แบบนี้นะครับ เหล็กแบนใส่ แล้วก็ ตัวนี้ก็แบนข้างใน แล้วก็เหล็กแบนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มุ้งเขียวครอบ แล้วก็ จะมีไอตัวคลิปหนีบ คลิปหนีบนะครับ คลิปหนีบ เพื่อไม่ให้ อ่า มีรู มีรูจิ้งจกอะไรมันชอบเข้านะครับ ถ้าไม่ใส่ มันจิ้งจกจะเข้า เข้าไปกินอาหาร เข้าไปกินจิ้งหรีดเรา นะครับ เนี่ยรังนี้อาจจะเยอะ เยอะเลยนะครับรังนี้ ตัวโตนะครับ รังหนึ่งก็ผม เฉลี่ยดูแล้วก็ ตกอยู่ประมาณ เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบโลนะครับรังหนึ่ง ประมาณยี่สิบถ้าถ้ามันไม่ตายถ้าอากาศผมว่าบางทีมันดีๆหน่อยก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าโลยี่สิบห้าโลนะได้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบโลได้ ครับประมาณนี้ โลหนึ่งแถวบ้านผมก็ขายอยู่ที่ อ่าสองร้อย สองร้อยก็อยู่ที่ตกเฉลี่ยเผื่ออ่า สองร้อยก็คือประมาณถ้าขายอยู่ที่ประมาณสามขีดสามขีดห้าสิบนะมันก็อยู่ที่ เหลืออยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะเฉลี่ยแล้วร้อยเจ็ดสิบ ลงทุนน้องร้อยเจ็ดสิบต่อลังลังหนึ่งประมาณเอาเฉลี่ยสักยี่สิบห้าโลก็ประมาณ อ่า สองพันกว่าบาทนะครับ สองพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทก็ตก ตกเฉลี่ยแล้วก็คือ เฉลี่ยก็คือเฉลี่ยแล้วคือกำไรลังละพันนะครับพันกว่าบาทพันต้นๆกำไรนะหักค่านู่นค่านี่แล้วก็เหลืออยู่ลังละพัน พัน พันห้านะครับประมาณนี้ประมาณพันห้า กำไรนะหักทุกอย่างแล้วเหลืออยู่ประมาณพันห้านะนี่กำไรนะ ที่นี่ผมทำไว้อยู่ อ่าเจ็ดลังเจ็ดลังก็เจ็ดลังก็อยู่ประมาณนี่คืออาชีพเสริมนะผมไม่ผมไม่ค่อยมีเวลาผมจะ ทำไว้ เล่นๆนะครับทำทำ เผื่อมีใคร อ่าเอาไปวาง มาซื้อไปดักเบ็ดนี้เขาขายไปนะครับ จะทำไว้ อ่า ก็ผมทำไว้เจ็ดเจ็ดบ่อนะครับ อ่าผลผลิตก็คือประมาณสี่สิบห้าวันนะครับต่อรัง จากเริ่มจากการเอาไข่การการปล่อยลูกออสลูกเล็กการปล่อยลูกลูกการการที่มันมันออกลูกมา เป็นลูกเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ ก็นับไปเลยสี่สิบห้าวัน จับขายได้เลยครับ สี่สิบห้าวันต่อ ต่อครั้งต่อชุดนะครับ เริ่มจากนับจากการ ไข่ที่มันออกออกเป็นตัวแล้วนับไปเลยสี่สิบห้าวันก็จับขายได้เลยนะครับ ต่อรังต่อชุด รังละสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันถ้าผมคิดเฉลี่ยแล้วคือเจ็ดเจ็ดลังนี่เจ็ดลังลังละพันห้านะเฉลี่ยแล้วกำไรนะกำไรลังละพันห้า พันห้าเอาเฉลี่ยลังละพันนะเฉลี่ยลังละพันกำไรแน่นอนกำไรลังละพัน หักค่าหัวอาหารเสร็จเหลือกำไรลังละพันก็ได้เจ็ดพันนะทำเล่นๆนะ สี่สิบห้าวันได้เจ็ดพันก็อยู่ประมาณนี้นะเจ็ดเจ็ดลังลังละพัน ก็ ก็เหมาะสำหรับอาอาชีพที่ ที่คนที่ตกงานแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยเออสมมติว่าเราจากที่ทำทำเจ็ดลัง อาจจะทำสักสิบลังเนี่ยอ่าคนไม่มีงาน ไม่มีงานประจำแล้วก็ทำเป็นงานประจำก็ได้สิบลังสิบห้าลังสิบห้าลังก็ สิบห้าลังก็ได้กำไรลังละพันได้แน่นอนชัวร์ลังละพันลังละพันก็ตก อยู่หมื่นห้าตก สี่สิบห้าวันเดือนละหมื่นห้ามันก็ไม่น้อยนะทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่น้อยนะพอกับ อ่าพอดีกว่าเราไม่มีงานทำเลยนะถ้า เราก็เราก็ให้อาหารเช้าเย็นเนี่ยดูดูแล เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ อ่า แก้มแก้มกันไปได้หลายอย่างทำได้หลายอย่างคนเราต้องทำอาชีพอย่างน้อยต้องทำสองอย่างขึ้นไปถึงจะ ถึงจะ ถึงจะอยู่ได้นะครับทำอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช้บางทีมันไม่พอใช้แล้วก็ต้องเป็นรายได้เสริมรายได้หลักเงี้ยอาจจะไปทำรายได้เสริมหรือทำเอ่อขยันหน่อยก็ทำยี่สิบหลังเป็นรายได้หลักรายได้หลักเลย นะยี่สิบหลังก็ได้สองหมื่นนะสองหมื่นได้ลังละพันนะเราก็โอเคนะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อย่าไปดิ้นรนมากดิ้นดิ้นมากก็เข้าเข้าเนื้อเข้าตัวนะดิ้นมากก็พันตัวเอง อยู่แบบพอเพียงเหมือนพ่อหลวงเราสอนไว้นะครับ โอเคฝากให้กำลังใจด้วยนะครับมีปัญหาอะไรในในเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับฝากให้กำลังใจ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆผมจะมานำเสนอแก่ทุกท่านให้ให้ติดตามรับรับชม ต่อไปนะครับผมจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้ทุกท่านได้ ได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างก็ที่ที่ผมเจอมาและประสบมา ความรู้ที่หาได้ยาก ก็ต้องซื้อมาแต่ว่า เข้ามาดูกับผมไม่ต้องซื้อแค่กดนิ้วเดียวจิ้มปุ๊บ และดูดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก็ได้ความรู้เอง ครับความตอนนี้ความรู้เราหาง่ายก็คือเรามีระบบ ไอ ที ที่ทันสมัยครับ สี่จี ห้าจี เดี๋ยวนี้เรามีวิวัฒนาการ ที่ทันสมัยไม่ต้องมา ไปซื้อไปซื้อสมุดหนังสือแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็สามารถที่จะ ทำดูทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ หรือจะแวะเข้ามาดูในช่องผมก็ได้ ผมจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้ทุกท่านได้ รับชม โอเคครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะนำเสนอ คลิปที่ มีความรู้ เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ